โอเคครับก็สวัสดีนะครับก็ชาวปลากัดนะครับก็วันนี้นะครับมีปลามาแบ่งนะครับก็เป็น คู่แรกนะครับเป็น multicolor นะครับผมงานคู่นะครับผมผู้เมียนะครับก็คู่นี้นะครับ500 บาทนะครับผมฟรีส่งทุกคู่นะครับผม สวยๆเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคู่ที่2ครับก็ราคา500 บาทเช่นกันนะครับผม นี้มีแบ่งนะครับเกรดสวยๆเลยนะครับเอาไปทำกันนะครับ เป็น เบสส้มนะครับ orange base นะครับ สวยๆเครื่องใหญ่ๆนะครับพร้อมทำเลยนะครับ คู่ต่อไปนะครับเป็นงาน Black Star ละอองดาวนะครับผม คู่นี้500 บาทนะครับถูกๆนะครับ ฟรีส่งนะครับ ทุกคู่นะครับผมในวิดีโอนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับพร้อมทำ ต่อมาอีกคู่หนึ่งนะครับก็จะเป็น ละอองดาวเหมือนเดิมนะครับคู่นี้เนี่ยตัวผู้สวยมากนะครับแต่ว่าจะตัวเล็กหน่อยนะครับ ก็จัดไปนะครับ500 บาทอีกเช่นเคยนะครับ ฟรีส่งนะครับ ตัวผู้นี้เอาไปขุนอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับมันเล็กกว่าตัวเมียหน่อยนึงนะครับ โอเคครับผมต่อไปคู่ที่3นะครับก็จะเป็นงานละอองดาวเหมือนเดิมนะครับตัวนี้เนี่ยเครื่องใหญ่นะครับตัวผู้เครื่องสวยมากนะครับ ชาย กระโดงไม่ใช่กระโดงดิ หางมีจุดๆนั้นคือมันไม่ได้ขาดนะครับมันเป็นสีนะครับสีที่หลงเข้ามานะครับจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ย เป็นดำปีนะครับเครื่องแดงนะครับไม่มีมุกนะครับแต่ตัวเมียมีมุกนะครับก็เอาไปนะครับ400 บาทนะครับคู่นี้ ต่อมาเป็นงานดำนะครับดำมุกทองนะครับผม คู่นี้500 บาทนะครับก็คู่นี้เนี่ยพิเศษหน่อยนะครับผมมีตัวเมียให้2ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งผมไม่ได้ถ่ายเนาะมันจะคล้ายๆตัวผู้นะครับจะ มุกไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าสวยเหมือนกันนะครับจะแถมให้อีก1ตัวนะครับก็500 บาทนะครับคู่นี้ เอาไป3ตัวนะครับผมพร้อมทำนะครับ สวยๆเลยนะครับ โอเคครับผมต่อไปก็จะเป็นงานพรีเมียมนะครับเกรด สวยๆนะครับคู่นี้นะครับอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับผม อยู่ที่ 1,200 บาทนะครับสำหรับ Red Galaxy Copper มุกทองนะครับผมคู่นี้นะครับสวยมากนะครับ มุกกระจายนะครับสีเต็มนะครับเครื่องกระจุยนะครับ อยู่ที่ 1,200 บาทนะครับ F3 แล้วนะคู่นี้ทำสบายนะครับต่อมานะครับเป็นคู่ไฮไลท์ผมนะครับอันนี้ผมชอบมากนะครับคู่นี้ผม ขายอยู่ที่ราคา 1,500 บาทนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับเป็นไฮไลท์นะครับผม สวยมากนะครับ มุกกระจายกระจายนะครับผม สวยๆเลย สีเข้าเต็มนะครับ โทนสีเข้มๆนะครับผม